วันนี้มาถึงโรงงานทำเส้นหมี่โคราชหมี่ตาดอกจิกนั่นเดโรงงานเขาอยู่แถวบ้านฉันนี่เดอยู่อำเภอขามสแกแสงบ้านสแกแสงสะอ่อนหมี่เขาแทะตากเรียงกันละเด้อพอฉันมาถึงก็เคี่ยวให้เจ้าของโรงงานหมี่ผัดหมี่ให้กินเลยแล้วอัศจรรย์ไม่เหล่าโบฉันน่ะรู้ภาษากินดอกเกก็กลัวเขาว่ามาไม่ถึงโรงงานหมี่ดอกจิกเนาะบางคนน่ะอาจจะยังไม่รู้ว่าการผัดหมี่แบบโคราชแท้ๆน่ะผัดแบบไหนโคราชแท้ๆเขาผัดแบบนี้แหละถ้าใครผัดต่างจากนี่น่ะก็คอมเมนต์บอกฉันนะเด้อว่าพวกแกน่ะผัดแบบไหนกันแต่พวกฉันน่ะผัดแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ววายท้องหิวเข่าไปเลยดิแนวสีไอ้ยังนากินกินก็หอมเว้ยพวกแกก็ดูดูปลาไหลที่ไม่หิวตามพวกฉันนี่ปกตินะแม่นายฉันเวลาซื้อมีนะก็ซื้อมีดอกจิกอย่างเดียวไว้ติดบ้านตลอดพวกฉันน่ะชอบตรงทำจากเข่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละพวกฉันน่ะเป็นสายรีวิวแต่พวกฉันน่ะก็รักสุขภาพฉันมัวแต่ขี้โม้ไหนเราชะแงะไปผัดหมี่เขาเสียแล้วเราแม่นายฉันก็จะเคยรอนี่แนวหิวเข่าดาวเว้ยคีบเส้นขึ้นมาพวกแกดูดูถั่วผัดแบบช่ำๆเยิ้มๆแบบนี้พวกฉันยังชอบเลยแล้วแม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อรองของแท้แน่นอนสมกับเป็นหมี่ที่พวกฉันกินประจำอร่อยคือเก่าเส้นเหนียวนุ่มดีแท้ๆใครอยากได้ราคาส่งหลับไปขายต่อหรือมีงานบุญงานบวชงานอะไรก็แล้วแต่พวกแกก็ติดต่อเจ้าของโรงงานเขาโดยตรงได้เลยเด้อตามพงตามเพจที่พวกฉันขึ้นให้อยู่นี่แหละแพ็กเกจเขาก็มีหลายขนาดถุงน้อยพร้อมปรุงถุงใหญ่ผัดเองเขาก็มีไอ้ถุงน้อยพร้อมปรุงถ้าแกต้มมาม่าเป็นแกก็ผัดหมี่เป็นดอกมีตาดอกจิกของแท้พวกแกเอ้ย